สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่าน และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ขณะนี้ทุกท่านกำลังติดตามรับชมคลิปจากทางช่องรายการ IT มีสาระอยู่นะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีจะมาแจ้งเป็นข่าวอัปเดตล่าสุดเลยนะครับสำหรับโครงการ ที่ธนาคารออมสินจะปล่อยกู้ให้อีกคนละ 10,000 บาท ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่มีชื่อว่า มาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ในรอบที่ 3 การปล่อยกู้นะครับ ก่อนหน้านี้ มีข้อมูลข่าวสารออกมาบ้างไม่มากก็น้อยว่า ผู้ที่เคยกู้ผ่านโครงการสินเชื่อโควิดในรอบที่ 1 และรอบที่ 2 ไม่สามารถกู้ได้ วันนี้ธนาคารออมสินออกมาปรับหลักเกณฑ์การปล่อยสินเชื่อแล้วนะครับ ปรับหลักเกณฑ์ว่าผู้ที่เคยกู้รายเก่าและรายใหม่สามารถยื่นกู้ได้ 10,000 บาทเหมือนกันเลยนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับไม่สามารถกู้ได้สำหรับผู้ที่เคยกู้ในรอบที่ 1 และรอบที่ 2 ไปแล้วนะครับ รายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์นะครับผม ในส่วนของรายละเอียด สินเชื่อนะครับ มาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 วงเงินกู้ 10,000 บาท ดอกเบี้ยคงที่ 0.35% ต่อเดือน ระยะเวลาสัญญา 3 ปีหรือ 36 เดือนนะครับ ปลอดชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย 6 งวดแรกไม่ต้องจ่าย จ่ายงวดที่ 7 ถึงเดือนที่ 36 นะครับ คุณสมบัติผู้กู้เบื้องต้น ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้มีรายได้ประจำ พนักงานบริษัทเอกชน สำหรับโครงการนี้เริ่มกู้ได้ตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม 64 ถึง 31 ธันวาคม 64 ก่อนหน้านี้นะครับผมมีรายละเอียดออกไปจากหลายๆ สื่อหลาย ๆ ที่ว่า ผู้กู้รายเก่าไม่สามารถกู้ได้นะครับ วันนี้นะครับเป็นการอัปเดตล่าสุดเลย ผมได้ไปหาข้อมูลมานะครับผมตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับผม การปล่อยกู้ผ่านธนาคารออมสิน ออมสินแจ้งความคืบหน้าการขยายฐานผู้มีสิทธิ์ขอสินเชื่อ สู้ภัยโควิด -19 ตั้งเป้าเปิดสิทธิ์บนแอป MyMo ให้ประชาชนได้ 2 ล้านราย ช่วงเย็นวันที่ 15 พฤษภาคม 64 ย้ำ ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ที่เคยกู้แล้วสามารถกู้ได้อีกนะครับ ตรงจุดนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายขยายความให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่า เขาเริ่มให้เริ่มกู้วันไหน ทั้งรายใหม่รายเก่ารายละเอียดเป็นอย่างไร ใครที่กู้ไม่ได้อะไรจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับรายละเอียดที่เขาแจ้งนะครับผมก็คือออมสินแจ้งความคืบหน้า ขยายฐานผู้มีสิทธิ์ขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ตั้งเป้าเปิดสิทธิ์บนแอป MyMo ให้ประชาชนได้ 2 ล้านรายช่วงเย็นวันที่ 15 พฤษภาคม 64 ย้ำผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ที่เคยกู้แล้วสามารถกู้ได้อีกนะครับย้ำผู้ที่เคยกู้แล้วสามารถกู้ได้อีกนะครับผมซึ่งบางท่าน เคยรับรู้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาก่อนหน้านี้ว่าผู้ที่กู้รายเก่าไม่สามารถกู้ได้ เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่ารายเก่าก็สามารถกู้ได้นะครับ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าธนาคารอยู่ระหว่างการเร่งขยายฐานผู้มีสิทธิ์ขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ลงทะเบียน บนแอปพลิเคชัน MyMo ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่โดยเร็วที่สุดสำหรับพื้นที่สีแดงเข้ม 6 จังหวัด จะขยายสิทธิ์เป็น 2 ล้านรายให้สามารถกดขอสินเชื่อได้ในช่วงเย็นของวันที่ 15 พฤษภาคม 64 และขยายเพิ่มเป็น 6 ล้านรายทั่วประเทศภายในต้นสัปดาห์ถัดไปซึ่งเร็วขึ้นกว่าแผนงานเดิมนะครับทั้งนี้ผู้ที่เคยกู้สินเชื่อตามมาตรการเยียวยาผู้ที่รับผลกระทบจากโควิด -19 มาแล้วในรอบที่ 1 และรอบที่ 2 ทั้งที่เป็นวงเงินกู้ไม่เกิน 10,000 บาทต่อรายและสินเชื่อเสริมพลังฐานราก วงเงินไม่เกิน 50,000 บาทต่อราย มีสิทธิ์ขอกู้โครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ในครั้งนี้ได้อีกนะครับ เปลี่ยนแปลงรายละเอียดเป็นครั้งนี้สามารถกู้เพิ่มได้อีกนะครับสำหรับคนที่เคยกู้ผ่านโครงการรอบ 1 รอบ 2 มาแล้วนะครับผม ชัดเจนนะครับโดยสามารถกดรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่ ช่วงเย็นของวันที่ 15 พฤษภาคม 64 เช่นเดียวกันจึงขอแจ้งให้ประชาชนติดตามและกดเข้าแอปพลิเคชันเพื่อตรวจสอบสิทธิ์ของตนเองได้ตามกำหนดเวลาที่แจ้งนะครับผมในส่วนของการปล่อยกู้ผมจะอธิบายง่ายๆนะครับผมว่าใครมีสิทธิ์ได้หรือไม่ได้นะครับ วันที่ 13 พฤษภาคมนะครับจะเป็นกลุ่มผู้ที่มีแอปพลิเคชัน MyMo ก่อนวันที่ 1 พฤษภาคม 64 และไม่เคยกู้เงินผ่านโครงการโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นรอบ 1 หรือรอบ 2 ท่านสามารถยื่นกู้ได้เลยนะครับผมวันที่ 13 พฤษภาคมแต่จะเป็นการกู้ได้เฉพาะ 6 จังหวัดเท่านั้นนะครับ 6 จังหวัดเบื้องต้นนะครับผมที่สามารถเริ่มกู้ได้ตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม ได้แก่จังหวัดกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี ชลบุรี สมุทรปราการ และเชียงใหม่นะครับผมอย่าลืมนะครับวันที่ 13 พฤษภาคม เริ่มกู้ได้สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิดมาก่อนนะครับทั้งรอบ 1 และรอบ 2 ในส่วนของวันที่ 15 พฤษภาคม ปล่อยให้กู้ได้นะครับผมเฉพาะผู้ที่มีแอปพลิเคชัน MyMo ก่อนวันที่ 1 พฤษภาคมย้ำตรงจุดนี้นะครับผมและยังใช้งานได้อยู่ณปัจจุบัน และ ฟังดีๆนะครับ และผู้ที่เคยกู้ โครงการช่วยเหลือโควิด -19 ในรอบที่ 1 และรอบที่ 2 มาแล้วนั้น เริ่มกู้ หรือกดเข้าไปกู้ได้นะครับในวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ ประมาณช่วงเย็นๆท่านสามารถกดเข้าไปเช็คสิทธิ์ได้นะครับว่าตัวท่านมีเมนูที่ขึ้นชื่อว่า มาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 หรือเปล่านะครับผม อย่าลืมนะครับแต่ย้ำก่อนนะครับว่าวันที่ 15 นี้จะเฉพาะกลุ่ม รายชื่อ 6 จังหวัดนะครับผมได้แก่กรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีชลบุรีสมุทรปราการและเชียงใหม่เท่านั้นนะครับ สรุปวันที่ 13 และ 15 วันที่ 13 เฉพาะผู้กู้รายใหม่ที่ยังไม่เคยกู้ผ่านโครงการโควิดมาก่อน และสำหรับวันที่ 15 สำหรับคนที่เคยกู้ผ่านโครงการโควิดรอบ 1 และรอบ 2 มาก่อนสามารถเข้าไปยื่นกู้ได้ใหม่นะครับผมและจะต้องมีแอปพลิเคชัน MyMo ก่อนวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 64 นะครับ ในส่วนของประชาชนคนทั่วไป ที่ได้รับผลกระทบนะครับผม ที่ไม่ใช่ 6 จังหวัดที่ผมกล่าวมาข้างต้น สามารถเข้าไปยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ ในส่วนของผู้ที่ไม่สามารถกู้ได้ 1 เลยนะครับผมผู้ที่ไม่สามารถกู้ได้ก็คือผู้ที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน MyMo ก่อนวันที่ 1 พฤษภาคมไม่สามารถกู้ได้นะครับ 2. ผู้ที่อยู่ในระหว่างปรับโครงสร้างหนี้ 3. ผู้ที่อยู่ในระหว่าง เขาเรียกอะไรนะครับผมอยู่ในระหว่างการผ่อนผันการชำระ อะไรประเภทนี้นะครับผมก็ไม่สามารถขอ ยื่นกู้ได้ และ 4 ผู้ที่อยู่ เขาเรียกอะไรนะครับผมพวกที่อยู่ ในกลุ่มติดแบ็คลิสต์หรือ ติดเครดิตบูโรอะไรแบบนี้ก็ไม่สามารถยื่นเรื่องกู้ได้นะครับ ชัดเจนนะครับผม ทั้งกลุ่มที่สามารถกู้ได้และไม่สามารถกู้ได้นะครับย้ำอีกครั้ง 13 พฤษภาคม เริ่มกู้สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยกู้เลย ในกลุ่ม 6 จังหวัดตามที่ผมได้แจ้งไว้นะครับผมเริ่มกู้ได้ตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมในส่วนของวันที่ 15 พฤษภาคม จะเป็นกลุ่มที่อยู่ในกลุ่ม 6 จังหวัดเบื้องต้นที่ผมได้กล่าวไว้ กู้ได้นะครับตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม คือกลุ่มวันที่ 15 เนี่ยคือกลุ่มเก่าที่เคยกู้โควิดรอบ 1 และรอบ 2 มาแล้วนะครับ ก็เริ่มกู้ได้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม และกลุ่มสุดท้ายคือวันที่ 20 พฤษภาคม ก็คือกลุ่มจังหวัดทั่วไปทั้งประเทศไทยนะครับผม ที่เคยยื่นกู้โควิดรอบ 1 และรอบ 2 มาแล้ว เริ่มกู้ได้ตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมนะครับ โอเคนะครับ งงไหมครับผม ถ้างงคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับผม ข้อมูลนี้นะครับเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดเลยเรื่องของข่าวดีออมสินปล่อยกู้คนละ 10,000 บาท ปรับหลักเกณฑ์กู้ได้ทั้งรายใหม่รายเก่านะครับ ข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับ วันที่ 14 พฤษภาคม 64 ผมก็แสดงความยินดี สำหรับท่านที่นะครับ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่ารายเก่าที่เคยกู้โควิดรอบ 1 รอบ 2 กู้ไม่ได้ ผมขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับว่าท่านสามารถยื่นกู้ได้เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของกลุ่มที่บอกว่ายังไม่มีแอปพลิเคชัน MyMo ไปเปิดบัญชีธนาคารใหม่ได้ไหม ตอนนี้ธนาคารออมสินยังไม่มีข้อกำหนดและหลักเกณฑ์สำหรับกลุ่มนี้นะครับ อย่างไรแล้วติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดต ใหม่ล่าสุดจากทางช่องรายการ IT มีสาระนะครับผม ถ้ามีข้อมูลตรงจุดนี้ผมจะรีบนำมาเสนอ อย่างไรแล้วสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ